ค่ะวันนี้จะพาข้ามเกาะไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองกันนะคะ ซึ่งเป็นทะเลที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะท่าที่จะข้ามไปเกาะเสม็ดก็มีหลายท่านะคะ แต่วันนี้เราจะข้ามที่ท่านวลจันทร์ค่ะ เสม็ดไม่สามารถที่จะนำรถข้ามเกาะไปได้นะคะ สามารถนำไปฝากที่ลานจอดรถที่เขาจัดไว้วันละ 100 บาทค่ะ เรามาถึงนะคะ เราก็ต้องทำการซื้อตั๋วนะคะ เพื่อข้ามไปที่เกาะเสม็ด ถ้าซื้อขาเดียวจะอยู่ที่ 70 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อไปกลับอยู่ที่ 120 บาทต่อคนค่ะ ท่านวลจันทร์ที่เราข้ามนี่นะคะ จะดีหน่อยเพราะว่าคือเดินไม่ค่อยไกลมากค่ะ ก็ถึงที่จะขึ้นเรือแล้วค่ะ เวลาที่นั่งข้ามเกาะเสม็ดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ นี่เราก็มาถึงเกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรามาถึงนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วค่าเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่คนละ 40 บาท ส่วนเด็กคนละ 20 บาทนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะสังเกตเห็นสองแถว เราก็จะมานั่งสองแถวต่อไปยังที่พักนะคะสำหรับที่พักของเราค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะคะ ค่าสองแถวนี้คนละ 30 บาทค่ะ เรานั่งรถเข้ามาที่พักนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ อันนี้ก็คือเรามาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าไปเช็คอินค่ะ ซึ่งที่พักของเราอยู่ที่อ่าวช่อแกรนด์วิวค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นที่พักที่ติดริมชายหาดเลยทีเดียวค่ะ ในที่เกาะเสม็ดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยค่ะ แล้วก็หาดทรายเป็นสีขาวค่ะ อันนี้ก็คือบ้านพักนะคะ ที่เราทำการจองไว้นะคะ ก็จะเป็นหลังๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือที่พักด้านในของเรานะคะ ก็จะมีเตียงนอนที่เป็นเตียง2เตียงแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากได้ค่าพักถูกๆนะคะ ให้จองล่วงหน้าผ่านแอป Traveloka ค่ะ ซึ่งจะได้ราคาถูกกว่าปกติค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศหาดหน้าที่พักของเรานะคะ สามารถลงเล่นน้ำหรือว่าพายเรือได้เลยค่ะ น้ำค่อนข้างที่จะใสนะคะ เราก็ลงเล่นน้ำหน้าชายหาดของเรานะคะ โดยจะมีเรือให้พายนะคะ ทั้งฟรีแล้วก็มีที่แบบให้เช่าเสียเงินค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่พักนะคะ รีสอร์ทที่เราพักอยู่ตอนกลางคืนค่ะ โดยจะมีร้องเพลงแล้วก็มีโชว์การควงกระบองไฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ